เอาแหละตอนนี้คุณอยู่กับผม sayhi 19 และตอนนี้คุณอยู่กับ History Side of Sturgis เรื่องราวของ Sturgis สวัสดีครับคุณอยู่กับผม sayhi 19 ก่อนอื่นเลยเนี่ยอันดับแรกต้องขอกราบอภัยก่อนครับที่หายตัวไปเกือบเดือน เนื่องจากผมป่วยเป็นไข้หวัดนะครับเป็นเวลาเกือบเดือนเลยจริงๆนะครับปวดเมื่อยตัวทำอะไรก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับผม การหาข้อมูลการเขียนสคริปต์เนี่ยก็ทำวันหนึ่งได้ก็ประมาณไม่เกินสัก 5-6 ประโยคแล้วครับก็หลับต้องการการพักผ่อนเป็นอย่างมาก ตอนนี้ก็เริ่มหายแล้วนะครับแต่อาจจะไม่เต็ม 100% เสียงอาจจะแหบๆไปบ้างฟังดูอาจจะแปลกๆไปนะครับต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเลย ในวันนี้เนี่ยผมอยากจะนำเสนอเรื่องราวของงานมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งงานอย่างงาน Sturgis ถึงความเป็นมาเป็นไปของงานเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไงฝากติดตามในเนื้อหากันได้เลยครับผมไปดูกันเลย เชื่อว่าหลายคนที่ชื่นชอบในมอเตอร์ไซค์คลาสสิกหรือว่ามอเตอร์ไซค์แนวอเมริกันอย่างฮาร์เลย์เดวิสันหรือว่าแนว chopper อาจจะเคยได้ยินชื่อของ Sturgis มาบ้างไม่มากก็น้อย มันคืองานรวมตัวของเหล่า biker สิ่งนักบิดจากทั่วทุกสารทิศเนี่ยมารวมตัวกันภายในงานเพื่อที่จะพบปะสังสรรค์พูดคุยแลกเปลี่ยนถึงไลฟ์สไตล์การขับขี่หรือว่าสไตล์การแต่งรถของพวกเขา ในการมาเนี่ยพวกเขามักจะนิยมในการขับขี่รถบนท้องถนนเพื่อเข้าร่วมงานในปีนั้นซึ่งการขับขี่ในครั้งนี้เนี่ยมันจะถูกเรียกว่า Sturgis Rally เป็นการมุ่งหน้าขับขี่เพื่อที่จะเข้าร่วมงาน Sturgis แบบโดยตรง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับถึงเรื่องราวของ Sturgis ที่มาที่ไปเรื่องราวความเป็นมาว่ามันจะสนุกแค่ไหนมันจะเป็นมายังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน Sturgis เนี่ยเป็นงานรวมตัวของเหล่า biker มากมายที่ถูกจัดขึ้นมายาวนานกว่า 80 ปี เรื่องราวจริงๆของมันเราต้องย้อนกลับไปไกลถึงปี 1936 ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชาเรนโฮเอลหรือที่คนอื่นๆมักจะเรียกเขาในนามว่าแป๊ปปี้นะครับมาพร้อมกับภรรยาของเขาอย่างโพล พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยได้เข้าซื้อกิจการแฟรนไชส์รถมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่งที่เรามักจะได้ยินติดหูกันบ่อยๆนั่นคือ Indian Motorcycle Rider และเริ่มก่อตั้งคลับเป็นของตัวเองและให้ชื่อคลับว่าจักพายิปซีซึ่งก่อตั้งในปีเดียวกันนั่นคือปี 1936 การออกทริปครั้งแรกของคลับเนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ 14 สิงหาคม ปี 1938 โดยจะมีแป๊ปปี้และก็สมาชิกภายในคลับจำนวน 9 คน หรือที่ถูกเรียกว่า First Nine แบบเดียวกับ Series Son of Anarchy 9 คนแรกที่ก่อตั้งคลับเป็น Founder Foundation นั่นเอง พวกเขาเนี่ยได้ออกทริปพร้อมกับผู้คนร่วมทริปจำนวนไม่มากนักนะครับ ประมาณสัก 7-8 คน ออกทริปร่วมกัน โดยออกไปวิ่งในเมือง Sturgis ทางเซาท์ดาโคตาและก็รอบๆบริเวณเขตของแบล็คฮิลล์ ซึ่งชื่อ Black Hills เองก็ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อทริปครั้งแรกนะครับ โดยให้ชื่อว่า Black Hill Classic ซึ่งมันกลายเป็นรากฐานสำคัญของงาน Sturgis มาจนถึงปัจจุบัน การจัดงานของ Sturgis ก็จัดขึ้นในทุกๆปี มีผู้คนมากมายเนี่ยที่เริ่มรู้จักแล้วก็เข้าร่วมงานกันมากขึ้น แต่ก็อย่างที่เรารู้กันในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาของสงครามทำให้อาจมีบางปีเนี่ย Sturgis เองก็งดจัดงานไปบ้างราวๆสักปี 2 ปี เนื่องด้วยผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังจากที่จบสงครามไปแล้วในปี 1949 Sturgis ก็ได้กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับผู้คนที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และก็งานที่จัดยิ่งใหญ่มากขึ้น Sturgis เองกลายเป็นงานรวมตัวของสิ่งนักบิด ที่มีความชื่นชอบและก็คลั่งไคล้ในรถมอเตอร์ไซค์ที่พวกเขาเนี่ยได้เป็นเจ้าของ พร้อมทั้งยังมีการให้พวกเขายังขับรถออกจากบ้าน เพื่อมาร่วมงานพบปะสังสรรค์พูดคุยกับผู้คนภายในงาน ซึ่งตัวงานเองก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วอเมริกาทำให้ผู้คนมากมายเนี่ยได้เริ่มที่จะหลั่งไหลเพื่อเข้ามาร่วมงาน และมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอีกในปีถัดๆไป Sturgis เองไม่ใช่แค่งานรวมตัวเพียงเท่านั้น มันยังคืองานจัดแสดง bike show ที่ผู้ร่วมงานเนี่ยมีโอกาสที่จะเอารถคันโปรดของพวกเขาออกมาแสดงให้กับเพื่อนๆภายในงานได้เห็น ถึงสไตล์การแต่งรถ แล้วก็สไตล์การขับขี่ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งในงานเองก็ยังมีการเปิดบูธเพื่อจำหน่ายของที่ระลึก เพื่อซื้อกลับไปเป็นของขวัญให้กับคนที่บ้าน แล้วก็จำหน่ายพวกเครื่องดื่ม แล้วก็ของกินภายในงานมากมาย เนื่องจากสถานที่เนี่ยมันอาจจะอยู่ห่างไกลแล้วก็ไม่สะดวกที่จะไปกลับ จากบ้านแล้วก็งานสักเท่าไหร่ เลยเกิดมีการแคมปิ้งแล้วก็นอนค้างแรมกันในงาน Sturgis เลย สิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งจำเป็นในการที่จะดำรงชีพแล้วกันเนาะอยู่ภายในงานนะครับ มีทั้งของกินแล้วก็เครื่องดื่มมากมายเนี่ยไว้สำหรับบริการผู้ที่ไม่สะดวกที่จะไปกลับสักเท่าไหร่ เนื่องจากงานของ Sturgis มีการจัดยาวนานถึง 3-5 วันในแต่ละครั้ง การมาเนี่ยก็คือมาอยู่กันยาวๆไปเลยนะครับผมอยู่จนจบงานกันไปเลย รวมถึงในงานเองก็จะมีการจัดงานคอนเสิร์ตที่จะจับเอาเหล่าศิลปินแล้วก็วงดนตรีแนว Rock and Roll Country แล้วก็ Western ที่มีชื่อเสียงในตอนนั้นเนี่ยมาแสดงโชว์ภายในงาน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้สนุกสนานไปกับบทเพลงแล้วก็เป็นการผ่อนคลาย หลังจากที่ขับรถมาเป็นเวลานานนะเพราะว่าบางครั้ง ผู้คนที่มาก็อาจจะมาจากต่างที่ต่างแดนขับรถข้ามรัฐกันมานะครับผม รัฐในของอเมริกาเนี่ยบางที่เนี่ยอยู่ห่างกันเป็นพันกิโลเลยก็ว่าได้การขับรถมาไม่เมื่อยเนี่ย ได้มีเสียงบทเพลงขับกล่อมก็อาจจะเป็นอะไรที่จรรโลงจิตใจได้ดีเลยล่ะ ในปี 1961 Sturgis กลายเป็นงานที่ผู้คนเริ่มรู้จักมากขึ้นไปทั่วรัฐ แล้วก็มีการเข้ามาร่วมงานกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง จึงทำให้มีการเพิ่มกิจกรรมมากมายเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพื่อตอบสนองแล้วก็ดึงดูดผู้ที่จะมาร่วมงานให้เข้ามาร่วมงานกันเยอะๆ อย่างเช่นการแข่งขันมอเตอร์ครอสแล้วก็ hill climb Hill climb เนี่ยจะเป็นการแข่งขันแบบว่ามอเตอร์ไซค์ไต่เขาที่เรารู้จักนั่นเอง และการแข่งขันยอดฮิตมากๆในตอนนั้นเนี่ยได้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรก นั่นคือ Half Mile Track Racing เป็นการแข่งรถในระยะทางครึ่งไมล์หรือว่า 800 เมตร ในปีแรกของการแข่งขันเนี่ยมีผู้เข้าร่วมจำนวน 19 คน และปีถัดไปก็มีผู้สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในการแข่งขันแต่ละครั้งเนี่ย ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขัน พวกเขามักที่จะจงใจขับรถพุ่งชนกำแพง หรือว่าขับรถผ่าโผนหวาดเสียว เป็นที่น่าตกใจสำหรับประชาชนทั่วไปที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น แต่สิ่งที่อันตรายมากๆที่สุดเลยของงานนี้เนี่ย คือการที่พวกเขาทั้งหลายเนี่ยมักที่จะจงใจขับรถเพื่อพุ่งชน รถที่กำลังสัญจรผ่านไปผ่านมารถที่กำลังสวนเลนอยู่เนี่ยคือขับเพื่อพุ่งเข้าไปชนเลย ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่รุนแรง อันตรายแล้วก็ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะฮะสำหรับท่านที่ฟังอยู่ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยที่จะอภิรมย์เท่าไหร่สำหรับชาวเมืองแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐ เนื่องจากอุบัติเหตุหลายครั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถที่จะจับตัวหรือว่าหาผู้กระทำผิดเนี่ยมาลงโทษได้ เนื่องจากมีผู้คนเข้าร่วมงานในปีปีนึงเนี่ยประมาณ 3-4 แสนคนเลยซึ่งเป็นจำนวนเยอะ การหาตัวผู้กระทำผิดก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะก็เป็นสิ่งที่เป็นจุดด่างพร้อยของงาน Sturgis เลยก็ว่าได้นะครับเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ย เดี๋ยวยังไงผมจะขอเล่าเรื่องส่วนงานของ Sturgis ก่อนละกันก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องอะไรที่มันจะแผลงๆเหมือนที่เคยเล่ามาเมื่อสักครู่นะครับ ในส่วนของการจัดงานของ Sturgis เนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ในส่วนของ 3 วันแรกของงานเนี่ยจะเป็นการวิ่งแรลลี่กับคลับแจ็คพายิปซีนะครับผม โดยจะมีการให้คำแนะนำต่างๆ โดยสมาชิกคลับ เพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบในขบวนของแรลลี่นั่นเอง ใครอยากที่จะเข้าร่วมกับขบวนแรลลี่ของ Sturgis เองก็ต้องผ่านการอบรมจากคลับนะครับ เพื่อที่จะออกไปท้องถนนแล้วก็มีความปลอดภัยทั้งท่านแล้วก็ผู้ที่ร่วมสัญจรด้วย อีก 2 วันถัดมาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมการแข่งรถมอเตอร์ไซค์อย่างที่ผมกล่าวไปทั้งมอเตอร์ครอสแล้วก็ Hill Climb แล้วก็ Half Mile Track Racing นั่นเองนะครับ จะเป็นการแข่งขันให้ผู้ชมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมแล้วก็มีการรับชมภายในงาน ส่วนวันที่เหลือก็จะเป็นการเข้าร่วมงานฟังดนตรีฟังคอนเสิร์ต เดินจับจ่ายใช้สอยบูธขายของพบปะสังสรรค์ซื้อของกินซื้อเครื่องดื่มมานั่งกินกันนั่นเอง โดยช่วงเวลานั้นเนี่ยงาน Sturgis จะถูกจัดขึ้น 7 วันนะครับ มากกว่าช่วงที่ผ่านมาจัดประมาณ 3-5 วันเท่านั้น อันนี้จัด 7 วันอยู่กันยาวๆจำนวน 1 สัปดาห์ไปเลย ถัดมาในช่วงระหว่างปี 1970 ถึง 1980 มีการรวมตัวของ Sturgis เนี่ยขึ้นที่ City Park หรือว่าสวนสาธารณะกลางเมืองของเมือง Sturgis มีบันทึกไว้ว่ามีจำนวนสมาชิกที่มาร่วมงานเนี่ยถึง 40,000 คนในปี 1980 ซึ่งแน่นอนว่าต่างคนก็ต่างที่มาร้อยพ่อพันแม่ หลากหลายรูปแบบมารวมตัวกัน มันค่อนข้างเป็นสิ่งที่ยากในการควบคุมให้อยู่ในกฎในเกณฑ์เดียวกันได้ทั้งหมด เป็นสิ่งที่ผู้ว่าการรัฐและก็เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในเมือง Sturgis เซาท์ดาโกตาเนี่ยเป็นกังวลอย่างมากสำหรับพฤติกรรมของเหล่า biker และก็สิ่งนักบิดจากทั่วทุกสารทิศที่เข้ามาร่วมงาน เกรงว่าพวกเขาทั้งหลายเนี่ยมีพฤติกรรมที่ล่อแหลมเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายภายในงาน ซึ่งมันยากต่อการควบคุมทั้งผู้จัดงานและก็เจ้าหน้าที่รัฐ เนื่องจากผู้คนที่มาจำนวนมากเนี่ยมันก็ยากที่จะจับมือใครดมได้ง่ายๆนะครับว่าใครเนี่ยเป็นผู้กระทำซึ่งไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ว่าการรัฐเท่านั้นเนี่ยที่เป็นกังวลในเรื่องนี้ ชาวเมืองเองก็เป็นกังวลในเรื่องนี้เช่นกัน ในปี 1982 มีการลงประชามติความเห็นจากภายในเมือง ว่าให้มีการงดให้บริการและก็งดใช้สิ่งสาธารณะภายในเมือง แก่กลุ่ม Sturgis ที่มาร่วมงาน อย่างเช่นการไม่ให้ใช้สวนสาธารณะภายในเมือง หรือว่าไม่ให้สัญจรบนถนนเส้นหลักภายในเมืองเลยนะครับผม มีการบังคับใช้กฎนี้ขึ้นจริงๆภายในเมืองนะครับ แต่ก็ยังคงมีการอนุญาตให้ใช้ city park ภายในเมืองอยู่ ซึ่งก็ต้องอยู่ในภายใต้การควบคุมของเหล่าเจ้าหน้าที่ต่างๆนั่นเอง ทนายประจำเมืองอย่างเดลไฮเซนได้ให้คำแนะนำเอาไว้ว่า การลงคะแนนเพื่อเป็นประชามติ ไม่ให้การสนับสนุนการรวมตัวของเหล่า Sturgis เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก เนื่องจากพวกเขาเนี่ยมีสิทธิ์ในการรวมตัวเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลซึ่งสามารถทำได้ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ทางเมืองก็ยังคงผลักดันและบังคับใช้กฎนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดการรวมกลุ่มภายในเมือง แล้วก็ไม่ให้มีการจำหน่ายค้าขายสินค้าต่างๆ ตามริมถนนภายในเมือง ซึ่งทางภาครัฐเองก็ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังกับกฎนี้ แล้วก็เพื่อเป็นการควบคุมพฤติกรรมของเหล่า biker ต่างๆ ด้วย เราก็มองได้ 2 มุมนะครับสำหรับมุมของ biker ที่อยากจะมารวมตัวมาเจอเพื่อนๆกัน แต่ก็แน่นอนครับว่ามันค่อนข้างที่จะคุมยากเนาะคนตั้ง 300,000 400,000 คนจะให้อยู่ภายใต้กฎกฎเดียวกันเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อย แต่ก็ต้องเห็นใจทางมุมของเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็ผู้ว่าการรัฐด้วยนะฮะที่เขาต้องทำตามหน้าที่ ในการที่จะพิทักษ์รักษาความสงบภายในเมือง ไม่ให้มีการก่อเหตุวุ่นวายก่อเหตุอาชญากรรมขึ้นเพื่อความปลอดภัยของคนในเมืองด้วยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นงาน Sturgis แล้วก็ Sturgis Rally เองก็มีการปรับตัวอย่างเหมาะสม ให้เข้ากับสถานที่แล้วก็ผู้คนภายในเมืองมากขึ้น โดยมีการจัดสถานที่ที่ดี มีการจัดการเส้นทางรถให้มีความคล่องต่อการจราจร แล้วก็ลานจอดรถเนี่ยให้พอสำหรับเหล่าสิ่งนักบิดต่างๆที่มาร่วมงาน มีการบังคับใช้กฎต่างๆ มากขึ้นทั้งกฎในการเดินทาง กฎจราจรต่างๆ ค่อนข้างมีความเข้มงวด มีการตรวจสอบอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับสำหรับผู้มาร่วมงานเนี่ย เพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการก่อเหตุความวุ่นวาย แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีแก่ Sturgis นั่นเอง การจัดงานของ Sturgis เนี่ยมันสร้างรายได้ให้กับทางเซาท์ดาโกตาไปมากกว่า 800 ล้านดอลลาร์ต่อปี ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับรายได้ขนาดนี้เนี่ย และงานเองก็ยังถือว่าเป็นงานที่มีการเปิดต้อนรับคนทุกชนชั้น ทุกเชื้อชาติให้เข้ามาภายในงานนะครับ ซึ่งมีความเท่าเทียมซึ่งกันและกัน เนื่องจากพวกเขามองว่าทุกๆคนเนี่ยเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญให้กับงานแล้วก็เมืองนั่นเอง การออกกฎเกณฑ์ทำให้ Sturgis เองเนี่ยอยู่ในกฎระเบียบมากขึ้น เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้มาร่วมงานนะครับ ก็หลายครั้งที่เราไปเมื่อสักครู่ว่าการแข่งขันบางอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายผาดโผนทำให้งานเองถูกวิพากษ์วิจารณ์จากชาวบ้านชาวเมืองไปจำนวนมาก หรือว่าแม้กระทั่งผู้ร่วมงานเอง ก็อาจจะมีการออกมาบ่นกันหน่อยว่ามันอันตรายมากไปหน่อย แต่ในครั้งนี้ Sturgis ก็ปรับตัวแล้วนะครับ อยู่ในกฎในเกณฑ์ที่มากขึ้น แล้วก็ไม่ทำอะไรที่มันแบบซุ่มเสี่ยงให้เสียภาพลักษณ์ของงานนั่นเองนะ ก็คือว่าเป็นงานที่ดี เปิดรับทุกคนเข้ามาแต่ก็มีการตรวจสอบ เพื่อให้มั่นใจถึงความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นในงานทำให้ผู้คนเองก็รู้สึกปลอดภัยตามไปด้วยเมื่อเข้าร่วมงานงานนี้นั่นเอง Sturgis เองถือว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็มีคนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากอย่างที่กล่าวไป แต่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะชอบงาน Sturgis นะ ยังมีชนเผ่าที่มีชื่อว่าลาโกต้าอินเดียนพร้อมกับอีกหลายๆเผ่าที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นเนี่ย มีการรณรงค์ให้งาน Sturgis เองงดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใกล้บริเวณกับแบร์บัส ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชนเผ่าเนี่ยเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่อยากให้มีเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วก็อบายมุขต่างๆเนี่ยเข้าไปใกล้กับสถานที่ตรงนั้น ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชนเผ่า แต่ก็ต้องยอมรับว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็พวกงานกิจกรรมภายในเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างรายได้และเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาร่วมงานและทำประโยชน์ให้กับเมืองเป็นจำนวนมาก แต่ก็อย่างว่านะครับ คนเรามุมมองมันต่างกัน เรื่องแบบนี้เนี่ยมันว่ากันไม่ได้เนาะผมก็เข้าใจในส่วนของชนเผ่าแหละ ในปี 1997 แจ็คพายยิปซีครับ ถูกบรรจุเข้าสู่ Motorcycle Hall of Fame หอเกียรติยศเกี่ยวกับแวดวงของรถมอเตอร์ไซค์ ส่วนตัวของคาเรนฮอเอลหรือว่าที่เรารู้จักในนามของแป๊ปปี้เนี่ย ก็ถูกบรรจุเข้าสู่ AMA Hall of Fame หรือว่า American Motorcycle Association ก็เป็นหอเกียรติยศสำหรับผู้ขับขี่จักรยานยนต์ในอเมริกาที่มีความสำคัญในแวดวงของมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นเกียรติประวัติที่ดีนะครับของทั้งคาเรน ซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดงานอย่าง Sturgis หนึ่งในงานรถมอเตอร์ไซค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกงานหนึ่งอย่าง Sturgis ขึ้นมา ในปี 2017 เมือง Sturgis มีรายได้มากกว่า 270,000 ดอลลาร์ในการขายคู่มือเข้าร่วมงาน แล้วก็ได้เงินจากสปอนเซอร์ที่สนับสนุนงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ แค่ขายคู่มือในการเข้าร่วมงาน Sturgis เนี่ย ก็ขายได้ตั้ง 270,000 ดอลลาร์แล้ว และในปี 2019 เขายังสามารถสร้างรายได้กว่า 600,000 ดอลลาร์ให้กับองค์กรการกุศลภายในท้องถิ่น ก็ถือว่ายังมีมุมที่ดีนะครับสำหรับ Sturgis เรื่องราวที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องที่แย่ๆเราก็ควรจะมองแยกนะ ส่วนที่ดีเขาก็มีเช่นกันลองมองส่วนดีๆของเขาบ้าง ปี 2020 เอง Sturgis เนี่ยทำรายได้ให้กับเมืองของตัวเองเนี่ยไปถึง 21% ของรายได้ทั้งหมด คิดเป็นก็ราวๆสัก 1/5 ของเมืองเลยนะครับ รายได้ที่ Sturgis ทำเนี่ยจัดงานแค่ปีละครั้งนะ แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีผู้คนมาเที่ยวมาเยี่ยมชมภายในเมือง ซึ่งเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะ ต้นกำเนิดในการออกวิ่งแรลลี่ของ Sturgis นะครับ แต่ในปีเดียวกันคือปี 2020 เนี่ย เป็นอีกหนึ่งปีที่ทำให้ Sturgis เองมีจุดด่างพร้อย มีความหม่นหมองเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้ง เนื่องจากผู้เข้าร่วมงาน Sturgis เนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้าจับกุมไปมากกว่า 187 คน ทั้งด้วยข้อหาการขับขี่หรือว่าการทะเลาะวิวาทการดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าข้อหาต่างๆเนี่ยก็ถูกจับกุมเข้าสังเตไปเป็นร้อยเกือบ200เลยแหละ รวมถึงยังมีการจารกรรมทรัพย์สินการขโมยทรัพย์สินภายในงาน มีมูลค่าความเสียหายเนี่ยมากกว่า 250,000 ดอลลาร์ในตอนนั้น ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องอื้อฉาวของงานเลยก็ว่าได้ แต่มันก็เกิดขึ้นในทุกๆปีที่จัดงานอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากคนที่มาร่วมงานก็บางครั้งก็อาจจะตรวจสอบไม่ละเอียดทำให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยหลุดเข้ามาในงานแล้วก็สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นภายในงาน แต่อย่างไรก็ดี Sturgis ก็มีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาปรับตัวเรื่อยๆนะฮะเพื่อให้งานของเขาเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็เป็นงานที่น่าเที่ยวอยู่ตลอดเวลา ในปัจจุบัน Sturgis ก็เป็นงานที่จะถูกจัดขึ้นในทุกๆวันศุกร์แรกของเดือนสิงหาคมในทุกๆปี โดยจัดทั้งหมด 10 วัน มากกว่าช่วงปี 1970 ถึง 1980 ที่จัดเพียง 7 วันเท่านั้นนะครับผม งานเนี่ยจะถูกจัดขึ้นที่เมือง Sturgis ทางเซาท์ดาโกตาเป็นการจัดงานเพื่อเป็นสถานที่ในการรวบรวม biker และสิ่งนักบิดจากทั่วทิศต่างแดนนะครับผม หรือว่าจากสถานที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยให้มาพบปะสังสรรค์อวดรถของตัวเองอวดไลฟ์สไตล์การแต่งรถของตัวเองออกมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับรู้นะครับ มีผู้เข้าร่วมงานปีนึงเนี่ยอย่างต่ำๆก็ราวๆสัก 300,000 ถึง 500,000 คน แต่สถิติสูงสุดในการเข้าร่วมงานของผู้คนเนี่ยเกิดขึ้นในปี 2015 นะครับ ซึ่งมีผู้ร่วมงานเนี่ยไปมากกว่า 739,000 คนเลยทีเดียวนะในปีนั้นโอ้โหเยอะมากๆ ซึ่งผู้คนเหล่านี้เนี่ยมาจาก 50 รัฐของอเมริกาแล้วก็สถานที่ต่างๆทั่วโลก สร้างรายได้ให้กับงานและคนในเมืองได้อย่างมหาศาลในแต่ละปีเลยในการจัดงานแต่ละครั้ง แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับกันเลยก็คือเรื่องของพฤติกรรมของผู้มาร่วมงานนะครับ มีจำนวนมากที่มันยากต่อการควบคุมนะ คนเป็นแสน 3-4 แสนบางปี 700,000 กว่าคนเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะคุมค่อนข้างยากหน่อย อาจจะก่อให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ ทั้งความรุนแรง การก่ออาชญากรรม การจารกรรม การลักขโมย การดื่มและเมาและขับ การทะเลาะวิวาทต่างๆเนี่ย ก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เนื่องจากเราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไม่สามารถจะอ่านใจพวกเขาได้นะคะ แต่ทางงานของ Sturgis เองก็มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไขให้มันดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพื่อตอบสนองกับความต้องการผู้ที่มาร่วมงาน ทั้งในด้านของกิจกรรมภายในงานสถานที่จอดรถเส้นทางการเดินทางบูธขายของต่างๆนะฮะ อำนวยความสะดวกต่างๆให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เป็นที่ประทับใจและก็ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาร่วมงานนั่นเอง ท่านใดที่มีโอกาสไปงานของ Sturgis นะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังในใต้คอมเมนต์หน่อยนะว่างานเป็นยังไงบ้าง สนุกไหม มีอะไรในงานบ้างนะครับ พบเจออะไรมาบ้าง ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เนื่องจากผมเชื่อว่าตัวเองก็ไม่น่าจะมีโอกาสที่จะได้ไปสัมผัสงานแบบนั้นนะครับ เพราะว่าอยู่แค่ที่บ้านจะออกไปไหนก็ลำบากพอควรแล้วนะครับ เนื่องจากตังค์ไม่ค่อยมีนั่นเอง จะไปงานยิ่งใหญ่ระดับนั้นเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากเลยนะครับ ท่านใดที่เคยไปก็มาแชร์ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับ ว่างานเป็นยังไงบ้าง ผมสัญญาว่าจะมานั่งอ่านของท่านแน่นอน งาน Sturgis ก็ยังมีการจัดขึ้นอยู่ทุกปี ในเมือง Sturgis ทางเซาท์ดาโกตาอเมริกานั่นเอง ใครที่มีโอกาสได้ไปก็ลองออก Harley Davidson สักคันนะฮะ แล้วก็ลองออกไปเผชิญโลกกว้างนะครับผมไปร่วมงานกับ Sturgis ถ้าเกิดอยากจะออก Sturgis Rally ก็เข้าอบรมกับเราแจ็คพายจิปซีนะครับผมเพื่อที่จะ เสริมความปลอดภัยให้กับตัวท่านเองแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกับท่านนะครับ ผ่านการอบรมการเข้ากระบวนการนะฮะการขี่เป็นขบวนของแรลลี่เนี่ยอาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ผมเชื่อว่ามันปลอดภัยสำหรับตัวท่านแน่นอน ในงานก็อาจจะมีอะไรสนุกๆมากมายนะ มีงานคอนเสิร์ตให้ท่านได้เข้าไปรับชมนะครับผม ศิลปินดังๆหลายคนที่เราชื่นชอบก็อาจจะไปโผล่ในงานนั้นด้วย มีของที่ระลึกนะครับ สมมติจะเป็นอะไรอะพวกเสื้อ แก้วน้ำแจ็คเก็ตต่างๆนะ มีโอกาสก็ซื้อกลับมาฝากผมบ้างนะครับ อยากได้สะสมเหมือนกัน เอาแหละครับผมสำหรับเรื่องราวของ Sturgis ในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สนุกพอสมควรเลยนะ ในการผจญภัยของงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เจออะไรมาหลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องดีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ มีปะปนกันไปเนาะ สำหรับข้อมูลต่างๆ ถ้าเกิดมีความผิดพลาดหรือว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมอาจจะหามาคลาดเคลื่อนนะ หรืออาจจะไม่ตรงตามที่ท่านรู้ท่านเคยได้ยินมาก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ผมจะกลับมาอ่านแล้วก็นำไปปรับปรุงอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสำหรับ EP หน้า คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร มารอติดตามชมกันได้เลยดีกว่าสัญญาว่าถ้าเกิดผมหายดีเนี่ย ผมจะทำออกมาเรื่อยๆ ผลิตคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันหน่อยนะครับ ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ